สส.ศรีนวลนำเจ้าหน้าที่ลงตรวจสะพานหลังจากได้รับการร้องขอจากชาวบ้านขุนป๋วย เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 เวลา 11 นาฬิกา ที่บ้านขุนป๋วย หมู่ที่ 3 ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ นางศรีนวล บุญลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 พร้อมด้วยนายสมพงษ์ มอนแก้ว กรมทางหลวงชนบทเชียงใหม่ นายฉัตรชัย จอมเดช รองผู้อำนวยการกรมทางหลวง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจอำเภอแม่วาง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ได้ร่วมกันลงพื้นที่ หลังจากได้รับการร้องขอจากพี่น้องชาวบ้านหมู่ที่ 3 บ้านขุนป๋วย ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง ว่าได้รับความเดือดร้อนจากสะพานข้ามคลองเชื่อมต่อระหว่างอำเภอแม่วางกับอำเภอจอมทอง ซึ่งเป็นสะพานไม้ มีอายุการใช้งานนานกว่า 30 ปี เริ่มมีการผุพัง อีกทั้งสะพานแห่งนี้ได้เกิดอุบัติเหตุ รถยนต์ตกลงไปในคลองบ่อยครั้งแล้ว และอีกทั้งช่วงนี้เป็นฤดูฝน มีฝนตกลงมาแทบทุกวัน ทำให้สะพานลื่น และล่าสุดมีรถลื่นไหลเกือบตกลงไปในคลอง มีชาวบ้านได้ช่วยกันกู้ขึ้นมาได้ และโชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต การลงพื้นที่ในครั้งนี้ สส.ศรีนวล บุญลือ ได้แจ้งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งท่านก็แจ้งว่าให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ พร้อมกันนี้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันสร้างสะพานชั่วคราวที่มีความแข็งแรงและกว้างกว่าสะพานปัจจุบัน เพื่อให้พี่น้องชาวบ้านได้ใช้สัญจรไปมาก่อนในระดับหนึ่ง จนกว่าจะมีการสร้างสะพานแบบถาวรในเร็วๆวันนี้ ทำให้ชาวบ้านที่มาร่วมสังเกตการณ์ต่างพอใจในผลงานของท่านสส.ศรีนวล บุญลือ สส.เขต 8 ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ท่านได้ฝากผลงานที่จับได้ต้องได้ แก่พี่น้องชาวบ้านในเขตนี้
อ๋อสะพานนี้อายุนี่ได้เกือบ30
ครับ
ปีแล้วเจ้า
ครับ
ตั้งแต่เป็นถนนสายนี้มาบ่ได้รับการดูแล เจ้าแล้วก็ไม้นี่มันผุพัง เมื่อวานนี่เกิดอุบัติเหตุนี่รถตกนี่เป็นคันที่3นะเจ้าแล้วก็มอเตอร์ไซค์นี่บ่นับเพราะว่านับบ่ถ้วน อันนี้เป็นรถใหญ่นะและแต่ว่านี่ก็คือรถการนักท่องเที่ยว
ครับ
ที่จะข้ามไปเพราะว่าถนนสายนี้นะเจ้าเป็นถนนสายหลักที่จะต้องอำเภอแม่วางเชื่อมไปอำเภอจอมทอง แล้วก็หมู่บ้านนี้เป็นหมู่3บ้านขุนป๋วยตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่และเชื่อมไปหมู่9บ้านเมืองอังตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองนะเจ้าที่ผ่านมาก็ ทางจอมทองทำเข้ามาแล้วทางแม่วางก็ทำมาถึงที่ได้ผ่านมาเมื่อกี้
ครับ
ราคาประมาณ 1,700 เมตร ก็คือเท่ากับกิโลกับ700 เมตร
กิโลกว่า
กิโลกว่าแล้วก็จะทำเสร็จวันนี้ก็ได้ประสานงานกับท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านอธิบดีกรมทางแล้วก็ท่านผอ.สมพงษ์ผอ.กรมทางหลวงชนบทเชียงใหม่และท่านรองผอ.นะเจ้าที่ดูแลพื้นที่และมีเจ้าหน้าที่ของป่าไม้นะเจ้าที่ดูแลเขตพื้นที่วันนี้ท่านหัวหน้าทวิตติดภารกิจแล้วก็เลยให้รองหัวหน้ามาแทนแล้วก็พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาทุกปีก็ขอความอนุเคราะห์ขอความเมตตาจากหน่วยงานบางครั้งก็ว่าติดอุทยานบางครั้งก็ติดป่าสงวนตอนนี้ก็ได้มาทุกหน่วยงานแล้วเพื่อว่าจะร่วมมือร่วมด้วยช่วยกัน ถนนสายนี้เป็นถนนสายหลักจะต้องขนพืชผักทางด้านการเกษตร ถ้าบ่มีถนนสายนี้ ชาวบ้านก็ข้ามสัญจรไปมาบ่ได้แล้วก็พืชผักทางด้านการเกษตรที่ปลูกฝังตรงนี้ก็ สามารถที่จะขนย้ายมาได้นะเจ้าเพราะว่าย้ายกันนักถนนสายนี้เพราะว่ามันทะลุเชื่อมออกอำเภอจอมทอง
จอมทอง
แล้วก็ทางอำเภอแม่แจ่มก็สามารถขึ้นมาทางนี้ได้ บางครั้งถ้าขึ้นลงทางนู้นมันไกลก็ผ่านมาทางนี้นะเจ้าอันนี้ก็คือปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตอนนี้ทางผอ.กรมทางหลวงชนบทเชียงใหม่กับท่านรอง
ครับ
นะเจ้าฉัตรชัยจอมเดชแล้วก็ทางป่าไม้และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันก็จะเร่งแก้ไขปัญหาทางท่านผอ.เดี๋ยวทางท่านผอ.ก็จะได้อู้นะว่า จะแก้ไขปัญหาทางด้านใดนะเจ้าทางท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับครับ
ก็ได้รับทราบแล้วก็จะเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะเจ้าโดยลำพังก้าสสก็บ่ได้ถ้าป่าไม้มาอนุญาต ถ้าป่าไม้อนุญาต ทางกรมทางว่ามีงบก็บ่ได้
ครับ
ดังนั้นทุกฝ่ายต้องมาจับมือกันเป็นพลังหนึ่งเดียวเพื่อจะสำเร็จเจ้า
ครับ ครับ
ถ้าเข้ามาถ้าชาวบ้านมาให้ความร่วมมือก็บ่สำเร็จจะต้องมีชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันนะเจ้าทุกฝ่ายทุกหน่วยงานและทุกภาคส่วนนะวันนี้ก็ต้อง
ก็กำนันไม่ไปในห้อง อ๋อผมก็
มีผู้ใหญ่บ้าน
ครับผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านไปไหนบ้าง
ครับผมขอ สวัสดีนะครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่3เนาะ
ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านสสเนาะ
หมู่นี่เนาะหมู่นี่เนาะ
ครับหมู่3เนี่ยครับ
อ่า
แล้วก็ประหารเส้นทางนี้ก็น้ำนะครับผม
ครับ
โลกที่เขาไปลงที่สะพานนี่ก็
อ่า
เป็นรอบที่3แล้วนะครับ
อ๋อเราที่สามแล้ว
โลกยงนี่เป็นรอบที่3 แต่โลกเครื่องที่ท่านสสบอกนะมันน่าประท้วงนะครับบ่อยครับ
เออ บ่อย โอ้โห
อันนี้ก็เส้นทางเป็นเส้นทางหลักเนาะ
ครับ
มาเชื่อมระดับระหว่างอำเภอแม่วานอำเภอแม่วานกับอำเภอจอมทองเนาะแล้วก็ประชาชนก็ใจนัก
อืม
ถ้าขอ ฝากอันแต่เจ้าหน้าที่เนาะทุกฝ่ายเนาะขอ ได้นะครับชาวบ้านก็เขาจะได้สบาย
เดี๋ยวนะถ้าสสเข้ามาช่วยได้ง่าย
ครับ
สสเข้ามาช่วยได้ง่าย
ขอสดๆนะครับผมมีประมาณนี้ครับผม
อืมอืมอืมครับโอเคเนาะหมอสู้
เจ้านะ
ครับผมครับ
เจ้า วันนี้เจ้า
ๆครับ
ครับ
ในนามตัวแทนพี่น้องประชาชนนะเจ้าของตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะเจ้าท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านอธิบดีกรมทาง ท่านผอ.นะเจ้าสมพงษ์ท่านรองผอ.และก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะเจ้าท่านหัวหน้าทวิตกับท่านรองหัวหน้าป่าไม้พร้อมกับหน่วยงานและนักข่าวพี่น้องประชาชนทุกท่านทุกคนนะเจ้าขอกราบขอบพระคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับ
จากที่ดูกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวผมถามท่านผอก่อนว่า ในการแก้ไขสะพานเนี่ยท่านผอก็ต้องใช้ระยะเวลามือครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าฝนหยุดเนี่ยนะครับถ้ามีเวลาทำเนี่ยมันน่าจะใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์ก็จบละ
ครับ ครับ
นี่ผมรอคือ ฝนหยุดไปกำนึงเนาะ
ครับ
แนวทางของเราทำเนี่ยคือถ้าจะเอาสะพานแบรี่มาวางเนี่ยมันกว้างแค่6 เมตรแล้วพื้น สองฝั่งเนี่ยมันก็แบบแข็งแรง
เรื่องหกล้อไปไม่ได้
ไปไม่ได้
อ่า
ทีนี้เราก็เลยจะทำเป็นวางต่อ
ครับอ๋อวางต้อง
ประมาณเมตรซาว3 แถว
อ๋อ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 
ให้เวลาฝนตกมา
ครับ
น้ำมาแห้งก็คือน้ำข้ามเลยเราจะทำเป็นเวสซิ่
อ่า ครับครับ
งคอร์ดก็คือ น้ำข้ามได้
อืมอืม
น้ำน้อยก็ไหลไปได้จากตะกี้จากการถามมันพ่อหลวงเนี่ยคือเปิ้นก็บอกว่าน้ำ ถ้าแบบมีฝนตกหักเนี่ยก็จะมีน้ำน้อยเดียว
ขนาดเนี้ยเนาะ
เนาะ ขนาดน้อยกว่านี้
ครับอ๋อ
ถ้าเป็นแบบนี้ทำวิธีนี้จะง่ายที่สุด
ครับ
แล้วก็ได้อู้กระตังป่าไม้แล้วเพิ่นว่าถ้าวิธีนี้มันก็บ่ได้มีอย่างที่กระทบนักเนาะ
แข็งแรงด้วย
ส่วนในเรื่องของการก่อสร้างเขาเนี่ย เราจะดำเนินการขออนุญาต
ครับ
ก่อสร้างเส้นทางให้เชื่อมต่อระหว่างสองหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
กับอันทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
อืม
ที่เราประสานงานกันอยู่ละ
ครับครับ
เนาะในแนวทางการแก้ปัญหาเนี่ยเราจะแก้ปัญหาให้ไวที่สุด
อืมอืม
ถ้าราชกิจก็ได้ประสานกับเจ้าบ้านแล้วว่าเพิ่นจะเป็นแรงงานมาช่วยกันอย่างที่ท่านสสว่าร่วมด้วยช่วยกัน
อ๋อครับ ครับ
เนาะมันก็จะเนี้ยได้โวยครับได้โวยขอให้
อืม
ฟ้ามันเปิดนิดนึง
ครับ
เวลาเอาเครื่องจักรเข้ามามันจะได้ทำมันทำแบบเหมือนแล้วครับ
ก็จักขึ้นมายากก่อน
ผมกำลังดูว่าจะขึ้นตังเพกับตังเพง่ายกว่า
เออ
เพราะตังเพจะขึ้นดูยากหน่อยเนาะ
ครับ
แต่ตังเพนี่อาจจะขึ้นง่ายกว่า
อืมอืม
เพราะเข้าตังเพมา
ขึ้นมาทางจอมทองเนี่ย
ครับแล้วต่ออย่างมันอยู่ตังฝั่งจอมตอง
อ๋อ
ที่อันโรงงานนี่นะมันขึ้นมาตรงนี้ง่ายกว่า
ครับ
ตังเพน่าจะง่ายกว่า
ใช้เวลาประมาณอาทิตย์เดียวครับผอ
อาทิตย์เดียวครับถ้าทำ
ครับ
ถ้าคือมันฟ้าฝนเปิดเส้นทางสามารถอันนั้นได้นะ
อันที่ว่าเขาจะทำเนี่ยประมาณแต่ยังไม่ใช่สะพานมาตรฐานเรื่องนี้เนาะ
อ๋อจะมาใช่ครับเพราะว่าเป็นชั่วคราวที่สามารถผ่านได้ดี
ชั่วคราว แต่มาตรฐานนี่มีโครงการจะตั้งหรอครับ
มาตรฐานเนี่ยคือถ้าเอาขออนุญาต เปิดได้ใบอนุญาตสำเร็จเนาะ
ครับ
มันจะสามารถที่จะขอสนับสนุนงบประมาณแต่ไม่ใช่ทำสะพานอย่างเดียวครับจะทำถนนไปทั้งเส้นเลยนะ
อืม ทั้งเส้นอ๋อ ลาดไปเลย
ทำเป็นคอนกรีตนะครับ
คอนกรีตนะครับ
ไปทะลุทั้งเส้นเลย
อ๋อ
รอเราขออนุญาตให้มันจากหน่วยงานขึ้นก่อนเนาะ
ครับ
ส่งศักดิ์พรมเอี่ยม วลิศราทินนา news24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน